สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียนวิทยาศาสตร์ในหน่วยการเรียนรู้ ความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงของสสาร ซึ่งวันนี้เราจะเรียนรู้ในหัวข้อ แบบจำลองอนุภาคของสารในแต่ละสถานะ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง และปรบมือห้าครั้งครับ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันดีกว่าครับ สสารคืออะไร นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ มีใครสามารถอธิบายได้หรือไม่ครับ ถ้ายังไม่ได้ลองชักชวนเพื่อนที่นั่งข้างๆ ค้นหาคำตอบในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่สี่กันครับ ให้เวลาสองนาที ครับ คำตอบที่ได้เหมือนกันหรือเปล่าครับ สสารก็คือ สิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา มีมวลและต้องการที่อยู่ เมื่อทุกคนทราบความหมายของสสารกันแล้ว ชวนเพื่อนที่นั่งข้างๆ มาช่วยพิจารณาดูหน่อยครับว่า ข้อความที่แสดงบนหน้าจอ ข้อความใดคือสสาร ใช้เวลาสองนาทีนะครับ เริ่มได้เลยครับ เรามาช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องกันครับ สิ่งที่เป็นสสารได้แก่อากาศ ก้อนหิน น้ำคลอง และไอน้ำ ส่วนความร้อนไฟฟ้าแสง และเสียงจัดเป็นพลังงาน เพราะไม่มีมวล ไม่ต้องการที่อยู่ ครับ จากองค์ความรู้ที่ได้รับจากกิจกรรมข้างต้น นักเรียนชักชวนเพื่อนข้างๆให้ช่วยกันจำแนกสสารออกเป็นกลุ่ม โดยใช้สถานะเป็นเกณฑ์ ลองช่วยกันนะครับ มีกี่สถานะเอ่ย สสารแบ่งออกเป็นสามสถานะ ดังนี้ สสารสถานะของแข็ง คือ ก้อนหิน สสารสถานะของเหลว คือน้ำคลอง และสสารสถานะของแก๊ส คือไอน้ำและอากาศนั่นเองครับ และองค์ความรู้ที่รับได้ในช่วงแรกนี้ ก็คือสสารเป็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา มีมวลและต้องการที่อยู่ พบได้ทั้งในสถานะของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ใครมีสมุดสามารถจดบันทึกองค์ความรู้ไว้ได้นะครับ นักเรียนทุกคนพร้อมที่ไปทำกิจกรรมการเรียนรู้กันหรือยังครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง เยี่ยมเลยครับ ทุกคนลองสังเกตภาพการระเหิดของไอโอดีน นักเรียนสังเกตเห็นว่าสสารแต่ละชนิดประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็ก ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เคยจินตนาการหรือไม่ว่าอนุภาคเล็กๆ เหล่านี้ประกอบเข้าด้วยกัน เป็นสสารในสถานะต่างๆ ได้อย่างไร แล้วเราจะทำศึกษาเรื่องอนุภาคของสสารนี้ได้อย่างไรกันครับ และวิธีที่จะศึกษาได้ ก็คือการใช้แบบจำลองนั่นเองครับนักเรียน โดยก่อนที่จะออกแบบและสร้างแบบจำลองครูอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองว่า การสร้างแบบจำลองคือการสร้าง พัฒนาหรือใช้สิ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนสิ่งต่างๆ เช่น วัตถุ กระบวนการ ปรากฏการณ์ เพื่อสื่อสาร บรรยายอธิบาย หรือพยากรณ์สิ่งที่ศึกษา ให้นักเรียนนั่งเป็นกลุ่มตามที่ได้จัดไว้ โดยจะมีสมาชิกกลุ่มอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คนต่อกลุ่มทำกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง แบบจำลองอนุภาคของสสารในแต่ละสถานะเป็นอย่างไร กิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง แบบจำลองอนุภาคของสสารในแต่ละสถานะเป็นอย่างไร ประกอบด้วย ตอนที่หนึ่งและตอนที่สองดังนี้ ตอนที่หนึ่งบัตรข้อความระบุสถานะของสสาร นักเรียนแต่ละกลุ่มปฏิบัติกิจกรรมเพื่อระดมความคิดในการระบุสถานะของสสารแต่ละสถานะ จากบัตรข้อความที่กำหนดให้จำนวนสามบัตรข้อความใช้เวลาห้านาที เชิญครับ บัตรข้อความที่หนึ่งอนุภาคเรียงตัวอยู่ไม่ชิดกันมาก และไม่ห่างจากกันมาก มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคปานกลาง อนุภาคเคลื่อนที่ได้แต่ไม่เป็นอิสระ อนุภาคจะมีการสั่นอยู่ตลอดเวลา บัตรข้อความที่หนึ่งมีสถานะของเหลว บัตรข้อความที่สองอนุภาคแต่ละอนุภาคเรียงชิดติดกันมาก ไม่สามารถถูกบีบอัดได้ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมากที่สุด อนุภาคไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ บัตรข้อความที่สองมีสถานะของแข็ง บัตรข้อความที่สามอนุภาคแต่ละอนุภาคมีการเรียงตัวอยู่ห่างกันมาก สามารถถูกบีบอัดได้ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยที่สุด อนุภาคมีการเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ทุกทิศทุกทาง อนุภาคจะมีการสั่นอยู่ตลอดเวลา บัตรข้อความที่สามมีสถานะแก๊ส ตอนที่สองแบบจำลองอนุภาคของสสารในแต่ละสถานะเป็นอย่างไร ให้นักเรียนปฏิบัติกรรมโดยนำข้อมูลจากบัตรข้อความที่ หนึ่งถึงสาม ในตอนที่หนึ่งมาวิเคราะห์ อภิปรายและสร้างแบบจำลองอนุภาคของสสารแต่ละสถานะ วัสดุและอุปกรณ์ สติกเกอร์เครื่องหมายจุดวงกลม ปากกาเคมี และกระดาษขนาด เอ สี่ ในการสร้างแบบจำลองนักเรียนควรระบุสัญลักษณ์ที่ใช้ในแบบจำลองด้วยนะครับ ใช้เวลา สิบห้า นาที เชิญครับ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลการทำกิจกรรม โดยอาจติดผลการทำกิจกรรมรอบผนังห้องเรียน หรือจัดแสดงที่โต๊ะและนักเรียนทุกคนเดินศึกษา Gallery Walk จากนั้นร่วมกันอภิปรายผลการทำกิจกรรม และเปรียบเทียบผลการทำกิจกรรมของกลุ่มอื่นกับของกลุ่มตนเองรวมทั้งวิเคราะห์จุดเด่นและจุดด้อยแบบจำลองของแต่ละกลุ่ม ใช้เวลา สิบ นาที เชิญครับ แบบจำลองอนุภาคของสสารแต่ละสถานะมีลักษณะอย่างไร อนุภาคของของแข็งจะสั่นอยู่กับที่และเรียงชิดกัน โดยมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมากกว่าของเหลวและแก๊ส อนุภาคของของเหลวอยู่ใกล้กัน โดยมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยกว่าของแข็งแต่มากกว่าแก๊ส อนุภาคของของเหลวจึงเคลื่อนที่ได้ แต่ไม่เป็นอิสระ โดยจะเคลื่อนที่รอบๆ อนุภาคใกล้เคียง อนุภาคของแก๊สอยู่ห่างกันมาก โดยมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างมกรภาคจึงเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระทุกทิศทาง คำถามชวนคิดให้นักเรียนเรียงลำดับสถานะของสสารที่มีการจัดเรียงอนุภาคจากอนุภาคอยู่ชิดกันมากไปอนุภาคอยู่ชิดกันน้อยตามลำดับ คำตอบคือ สถานะของแข็ง สถานะของเหลว และสถานะแก๊ส ตามลำดับ ข้อต่อไปให้นักเรียนเรียงลำดับสถานะของสสารที่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคจากมากไปน้อยตามลำดับได้อย่างไร คำตอบคือ สถานะของแข็ง สถานะของเหลว และสถานะแก๊ส ตามลำดับ นักเรียนเรียนรู้เพิ่มเติม เรื่อง การจัดเรียงอนุภาค และแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคส่งผลต่อรูปร่าง และปริมาตรของสสารในแต่ละสถานะอย่างไร โดยเรียนรู้ผ่านกิจกรรมฐานความรู้จำนวน สาม ฐานการเรียนรู้ เป็นการร่วมกับสาธิตระหว่างครูและตัวแทนนักเรียน นักเรียนทดลองเพื่อตอบคำถามได้นะครับว่า สสารแต่ละสถานะ มีปริมาตรคงที่หรือไม่คงที่ มีรูปร่างคงที่หรือไม่คงที่ ใช้เวลา สิบ นาที ครับ เชิญได้เลยครับ ฐานที่ หนึ่ง สถานะของแข็งรูปร่างคงที่ปริมาตร คงที่ฐานที่ สอง สถานะของเหลวรูปร่าง ไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุปริมาตร คงที่ฐานที่ สาม สถานะแก๊สรูปร่าง ไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุปริมาตร ไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ และช่วงสุดท้ายของบทเรียนให้นักเรียนทำแบบทดสอบกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง แบบจำลองอนุภาคของสสารในแต่ละสถานะเป็นอย่างไร รูปแบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Top Worksheets จำนวน สาม ข้อ สแกนผ่านมือถือได้เลยนะครับ